สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจองานซ่อม Suoer หนึ่งพัน va นะครับ คลิปที่แล้วเป็น Suoer หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อาการร้อนแล้ว เครื่องตัดการทำงาน นะครับ ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ มาพร้อมกัน แต่ว่าลูกค้าคนละคนนะครับ ตัวนี้อาการ คือ ผลิตไฟได้น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เครื่องเปิดติดนะครับ รันแล้วนะครับ ดูวัตต์ นี่นะครับ วัตต์ไม่อยากออกเลย วัตต์ไม่อยากขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ แล้วก็พัดลมทำงานด้วยนะครับ อาการนี้นะครับ อาการนี้ถ้า โดยประสบการณ์เนี่ย ผมสันนิษฐานว่า จะมี วี อาร์ อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงจุดนี้นะครับ วี อาร์ น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวถอดออกมาจะ ชี้ให้ดูนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นสันนิษฐาน โอเค เดี๋ยวเรามาแกะฝาดูกันครับ ครับผมก็เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เห็น อันดับแรกเลยคือลูกค้าเปลี่ยนพัดลมมานะครับ ซื้อพัดลมมาเปลี่ยนเองนะครับ ตัวเนี้ยสติ๊กเกอร์สีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ผมเข้าใจว่า และรอบมันจะต่ำนะครับ พัดลมมันจะไม่แรงนะครับ พัดลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้งานได้ ก็คือ จริงๆแล้วพัดลมเนี่ย ใส่ ต้องเอาให้มันดูดออกนะครับ ให้มันดูดออก อันเนี้ยลูกค้าใส่เอาพัดลมดูดเข้า พอพัดลมดูดเข้าเนี่ย ฝุ่นมันจะเข้า ฝุ่นมันจะเข้าเครื่องนะครับ ฝุ่นมันจะเข้าเครื่อง แต่ว่าตัวเนี้ยมันดูไม่มีฝุ่นเลย แต่ว่าลูกค้าก็ ดูแลดีนะครับ หรืออาจจะถอด ออกมาปัดฝุ่นอยู่บ่อยๆ ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ดูดเข้า ให้ลมผ่านแต่ ฝุ่นไม่มีแบบนี้ก็โอเค อีกอย่างก็คือพัดลมตัวนี้มันรอบต่ำด้วยนะครับ มันก็ ถ้าเราดูดออกมันอาจจะโฟได้น้อย โฟลมได้น้อยก็ เอา เป่าซิงค์เป่าเครื่องเลยก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าโดย standard เนี่ยพัดลมมันจะหันไปข้างนอกนะครับ หันไปข้างนอกแล้วก็มันจะดูดลมออก แต่พัดลมต้องแรงนะครับ แต่ว่าอันนี้พัดลมมันไม่แรงเป่าเข้าก็ได้ถ้าขยันทำความสะอาดครับ โอเค มาดูนะครับ วี อาร์ ตัวนี้นะครับที่ผมบอก โดยสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐาน ก็คือจะมี วี อาร์ ตัวนี้นะครับ วี อาร์ ขนาด หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามนะครับ เบอร์หนึ่งศูนย์สาม ร้อยสาม เค ประมาณนี้นะครับ ดูจากลักษณะเนี่ยมันก็น่าจะ น่าจะใกล้เคียงเหตุผลที่ผมแจ้งไปนะครับ ดู มันเป็นสนิมแบบนี้นะครับ บางทีพอหน้ามันไม่สัมผัสเนี่ยมันก็เกิดอาการนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน วี อาร์ ตัวนี้แล้วก็ทำความสะอาด ต่างๆ ตรงบริเวณจุดนี้อาจจะตรวจเช็คด้วยนะครับ บริเวณจุดนี้ แต่ว่า วี อาร์ เนี่ยมันเป็นสนิมนะครับ มันเป็นสนิม เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ถอดบอร์ดนะครับ ก็จริงๆมันต้องถอดบอร์ดแล้วก็ไปบัดกรีข้างล่างนะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมตัดขาบัดกรีข้างบนเลย ขามันอาจจะเหลือยาวหน่อย ไม่เป็นไร ใช้งานได้นะครับ ลองเปลี่ยน วี อาร์ ดูก่อนนะครับ อาการนี้เดี๋ยวจะ มาดูกันอีกที หลังจากที่ลองเปลี่ยน วี อาร์ ดู โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น วี อาร์ นะครับ ไม่น่าจะมีอย่างอื่น ก็ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าก็ เบื้องต้นก็ต้องดูจุดนี้แหละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมลองอตัดขา วี อาร์ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วมาลองเทสดูครับ ครับผมก็เปลี่ยน วี อาร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ วี อาร์ มันมันมันเป็นสนิมจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันเกิดสนิมพอมันเกิดสนิมปุ๊บ แล้วแล้วหน้าสัมผัสมันไม่สัมผัส มันก็ทำให้อ่าหน้าสัมผัสมันไม่ไม่ดีนะครับ ผมเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนประมาณนี้ขาเนี่ย มันยาวนะครับ อย่างที่บอกไปว่าจริงๆมันต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ ถอดบอร์ดแล้วก็บัดกรีด้านล่าง แต่นี้ผมตัดขาแล้วก็บัดกรีข้างบนเลย มันก็เลยขามันก็เลยเหลือยาวนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเครื่องมันจะกลับมาทำงานเป็นปกติหรือเปล่า นะครับ เครื่องเปิดติดแล้ว เครื่องรัน จากวัตต์ที่ไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ มาดูเห็นไหมครับ วัตต์ออกแล้ว ต้องได้เกินห้าร้อยวัตต์นะครับ ห้าร้อยยี่สิบเก้าวัตต์เห็นไหมครับ มองทันไหม พอดีพัดลมมันทำงานนะครับพัดลมมันจะทำงานอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบวัตต์ มันจะทำงานนะครับ เนี่ยพัดลมมันเบามากนะครับ พอพัดลมมันมันทำงานมันจะดึงกระแส นะครับ ดึงกระแสแล้วก็ดึงโวลต์ตกนิดนึงมันก็เลยทำให้ เมื่อกี้มันเลย วัตต์มันตกไปนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้มันเริ่มคงที่แล้ว เห็นไหมครับห้าร้อย ยี่สิบห้าวัตต์ห้าร้อยสามสิบสามวัตต์ ห้าร้อยสามสิบห้า วัตต์ โอเค เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์ของช่างนะครับ เป็นความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่สะสมมานะครับ ก็รู้เลยว่าถ้าวัตต์ออกน้อยเนี่ย ถ้าชุดไฟเลี้ยงไม่มีปัญหานะครับ ชุดไฟเลี้ยงคือชุดตรงจุดนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเนี่ย ถ้าวัตต์ออกน้อยเนี่ย เราก็ต้องดูที่ตัว วี อาร์ ก่อนว่ามันเกิดสนิมหรือว่ามันน่าสัมผัสมันดีหรือไม่นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คืออาจจะมีการช็อตของตัวไดโอดนะครับ หรือ มอสเฟต ทั้งสี่ตัวของ เอ ซี ทำงานไม่ครบทั้งสี่ตัววัตต์ถึงจะออกน้อยนะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นเสียเนี่ย ก็มาดูที่ วี อาร์ เลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าตัวอื่นเสียวัตต์มันก็มีสิทธิ์ที่จะออกน้อยได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ช่างนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อจะได้เอาไว้เป็นความรู้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ผลิตวัตต์ได้น้อย ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบไปนะครับ เปลี่ยน วี อาร์ ตัวเดียว ก็กลับมาทำงานได้เป็นปกติ พัดลมนี่ก็เป่ามาข้างหน้าก็ได้นะครับ เป่ามาข้างในก็ได้นะครับ ถ้าขยันปัดฝุ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้พัดลมมันมันมันค่อยรอบมันช้านะครับ ก็โอเค ก็จบไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้ใจให้ช่างบ้านๆได้ดูแลให้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมกันตัวอื่นต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ปิดฝาทำความสะอาดตัวเครื่องให้ลูกค้าสักนิดหน่อยแล้วก็ส่งคืนลูกค้านะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีนะครับ